กับเปิดประตูไปปล่อยตัวไว้กายไม่ทำอะไรที่อายเรื่องเราอีกมากมายชีวิตมันสั้นอย่ารอตั้งนาน
เฮ้ย ป้า กินชานมไข่มุกกันไหม แค่แก้วละยี่สิบห้าบาทเอง
เอาก็กินสิแถมเลี้ยงนะ
โอเคค่ะ
เดินเช้ามาฟ้าโซยไกดีเช็คโลเคชั่นวันนี้จะไปไหนดีขึ้นเขาหรือว่าลงทะเลสีฟันแค่มีเรามีใจไป
อ่าเลื่อนเลื่อนดูเมนูเรื่อยๆเรื่อยๆ
ลูกค้ารับอะไรดีคะ
ชาเขียวนมค่ะ
เอานี่เลยนี่เลย นมสดบราวนี่ชูก้าค่ะ
ได้ค่ะ คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
เขาออกไปใช้ชีวิตไม่ต้องระเบียบยาวไปตะโกนเธอแค่หยุดแค่คิด มีทางอีกมากมายที่เรายังไม่ได้พิชิตเลยว่าเป็นไปไม่ได้ก็ช่างหัวเขา ออกไปใช้ชีวิตไม่ได้ให้มันยิ่งแล้วเก็บไว้ประตูออกไป
ชาเขียวไข่มุก นมสด brown sugar ได้แล้วค่ะ
บาทคะ
ชาเขียวนม ยี่สิบห้า นมสด brown sugar สามสิบเก้า บาทค่ะ
ป้า หนูลืมเอากระเป๋าตังค์มา ป้าจ่ายนะ
จ่ายก็ได้วะ
ชาไข่มุก แก้วละยี่สิบห้าบาท หน้าโลตัสโกเฟรช ถนนชัยประสิทธิ์
แปลนอ้อนก็มีแค่เพราะความฝันเรามันใหญ่ไม่ใช่แค่คำแจกกันร้องใจขึ้นเฮอหรือว่าข้าพร้อมแต่ไฟขาดได้ที่อยากไปไวใครจะมาช่วยเราได้